อยู่ออสเตรเลียค่ะ วันนี้มีเคล็ดลับตุ๋นเอ็นเนื้อเอ็นหมูมาฝากค่ะ เพราะว่าจะตุ๋นทั้งทีใช้เวลานานมากนะคะ เคล็ดลับที่ว่าข้อแรกก็คือหมักด้วยสับปะรดแบบนี้ค่ะ ใช้เวลาขั้นต่ำประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ เวลาก็ล้างนะคะ แล้วก็เอามาตุ๋นต่อค่ะ วันนี้จะตุ๋นกับเนื้อติดเอ็นบางๆนะคะ ส่วนนี้คือ beef gravy นะคะ ก็ซื้อมาแพ็คละ สิบห้า ดอลลาร์นะคะ ประมาณ สามร้อยกว่าบาทไทยค่ะ ที่ Coles และ Woolworths มีขายสำหรับใครที่อยู่ออสเตรเลียนะคะ กระเทียมหนึ่งหัวกับพริกไทยเม็ดอันนี้เป็นผงปรุงรสนะคะ ชูรสแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย แต่ว่าคุณแม่เตรียมไม่นานแล้วมันแห้ง ก็เลยใส่น้ำเปล่าลงไปผสมนะคะแล้วก็เทลงไปค่ะ เป็นซอสปรุงรสกับซีอิ๊วดำค่ะ ก็เทไปผสมรวมกันนะคะ อันนี้เป็นซองเครื่องเทศสำหรับตุ๋นนะคะ ไปเจอมาจากรัฐเอเชียค่ะ เพิ่งใช้ครั้งแรกรสชาติใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ เคล็ดลับข้อที่ สอง คือใช้หม้ออัดแรงดันค่ะ อันนี้เป็นหม้ออัดแรงดันไฟฟ้านะคะ ก็ใช้เวลา สี่สิบ นาทีนะคะ เพราะว่าใส่เนื้อลงไปด้วยถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวเนื้อมันจะเละนะคะ แต่ถ้าใส่เอ็นอย่างเดียวก็ชั่วโมงหนึ่งเลยค่ะ รับรองว่านุ่มอร่อย หรือถ้าไม่มีหม้อแรงดันก็ตุ๋นเตาแก๊สก็ได้ค่ะ เพราะว่าหมักสับปะรดไปแล้วเนี่ยเปื่อยนุ่มเปื่อยไวขึ้นเยอะเลยค่ะ